บ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวพระเอกใจว่างเนาะ
พระเอกเขาสิมาได้
เออนางเอกเข้าก็ลงไปแล้วสำหรับเมกี้เนาะ
เฮ้ยว่าซั่น <laughs> หันหน้าหนีอีกละหันหน้าใส่กล้องหันหน้าใส่กล้อง
เออสู่กล้องเลยเออนะครับ พอดีก็ลงไปแล้วเมื่อกี้นางกระพาก็เลย ว่างอยู่ก็บ่ว่างใครดอกคุ้มเอานะครับเพิ่นกำลังต้มปลาทูไปขายเนาะทางเฮาก็สิขอสัมภาษณ์เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีบ่นะครับก็ได้ยินข่าวว่าฝันดีดอกนะครับ อืมก็เลยมาตามให้ฝันแรกเราก็ลงไปแล้วเด้เนาะ
ค่ะ
ฝันเนี่ยกันยังมือหนังฟ้าจำได้บ่โอ้ฝันยังตะปูที่หัวเนาะ
อ๋อที่ว่าว่า
แม่น
คนตะปู
หลาน หลานเอาตะปูแทง
หลาน
หลาน
หัวนั่น
แทงหัว
ตะปูสามสี่ดอกมาในไม้เห็นปะ
แม่น
มันอยู่ในไม้เห็นปะแท่ง
แม่น
เขาตีหรือเขาแท่ง
เขาจับมือก็ยังว่าอยู่เดะเขาจับ
อืมเนาะเขาก็ลงไปแล้วเนาะยอดไปเบื้องไหนเด้อนะครับ
ค่ะ ลงแล้วโอเค
อืมนะครับจิบตะปูเนาะ
ค่ะ
อายุนางกันมากเลยก็
ฮะ
นะอายุนางผ้าสี่เก้าห้าสิบเนาะ
สี่สิบเก้า
ห้าสิบเราเตรียมสี่เก้าห้าสิบเนาะอายุเนาะอายุสี่เก้าย่างห้าสิบเนาะ
ยังห้าสิบ
สี่สิบเก้า
ห้าสิบปีเนาะเกี่ยวกับตะปูกับลงของเราเนาะไงเห็นแต่ก็เลยอยากลงของน้ำจะหน่อย
อืมอืม
นาคำพานาคำพาเออเนาะนาคำพาเนาะอันนี้ไปเกี่ยวกับแม่ทัพภาคเด้อนะครับเนี่ยแยกกันชัดเจนเนาะอันนี้เป็นเกี่ยวกับนางคำพาเนาะที่ถือตีตะปูใส่หัวเขาเลยลงให้น้ำนะครับ
อืม
อืม
บ่เคยฝันจักเที่ย
วันนี้เอาฟันในนางคำพาฟันเกี่ยวกับผู้ใด
กับอันแม่ทัพ
ภาคที่สองบ่
ภาคที่สองอยู่ซื่อยังไงก็บ่ฮู้คือกันเขาเจ้าจับ แต่เราใส่โซ่เออบ่แม่นใส่หยังบุดแกกุญแจมือ
เยี่ยมมือ จับแม่ทัพภาคนะ
แม่น
ใส่สุดทหารมาเพิ่น
ใส่
ใส่กัน แต่ว่าใส่กุญแจมือสิ
แม่น แม่น
ผู้ใดผู้สั่งจับเพิ่นล่ะ
ว่านายกนายกสั่งจับ
บ่รู้ว่าผู้ใดหรือจักว่าผู้ใด
บ่รู้จักผู้ใด
ได้ยินแต่ว่านายกสั่ง
แม่น
จับเพิ่น
จับเพิ่น
ใส่กุญแจมือเลย
แม่นว่าบ่ฮู้ว่าอั่นได้เฮ็ดพวกซุมประชาชนเขาว่าเฮ็ดผิดอิหยังเราก็บ่ได้เฮ็ดพะจับเฮ็ดหยังผิดนั่นนะคือจับเรานั่นล่ะ
เพิ่นจับขึ้นหยังล่ะ จับขึ้นรถ
รถปิกอัพ
รถปิกอัพบ่เห็นทะเบียนบ่
มันค้างๆคาๆก็บ่ปานใด
อืมเจ้ารู้สึกว่าเห็นอยู่บ่ตัวใดเอาลองเอาฟังข่าวๆหน่อยพอได้เห็นบ่
คล้ายๆ80อิหยังใดนี่ล่ะ
อืมบ่มั่นใจเนาะ
แม่น
อืมบ่มั่นใจเอาบ่บ่หรอกมั้งเนาะ
บ่
บ่มั่นใจบ่เอาแล้วเนาะ
เอาบ่เอาเนาะเอาเป็นตัวอายุเพิ่นนี่ล่ะไป
อืม
เอาแต่อันมั่นใจเถอะ
เออเพิ่นจับเนี่ยก็คือต้องเกี่ยวกับเพิ่น
ค่ะ
เนาะ ในทัพภาคที่สองนี่ก็อายุก็สิเกษียณ
ค่ะเก้าหกสิบจ้ะ
แล้วอีกอีกบ่จักมื้อนี่เนาะก็สิหาเก้าหกสิบแล้วไป
แม่น
ค่ะ
อืม
เราก็บ่เคยฝันจักเที่ยอยู่นอนซื่อๆก็ฝัน
ครับบัดนี้ นางกำพร้าฟันแรกก็เกี่ยวกับของถือฐานตะปูตีหัวเนาะ
แม่น
อืมก็เลียดอาบโตก็เลยไอ้ลงอายุนางกำพร้าให้นำสี่เก้าห้าสิบนะครับสี่เก้าอย่างห้าสิบไปเออ
จักแล้วเพิ่นเกิดเดือนใดบ่รู้นำเพิ่นแล้ว
จะเกิดเดือนได้นางกำพร้า
อืมเดือนสิงหา
อะต่อนะครับเนาะ
ค่ะ
เอาก็เสียเอาอายุเนาะของในทัพภาคที่สองเนาะ
ค่ะ
ถูกตำรวจจับเด้อนะครับ อืมตำรวจจับเนาะตำรวจจับไหมครับค่ะ
บ่เคยฝันจักเที่ยเนาะจั่งซี้มาบ่บ่เอ้ยบ่ได้สนใจพู้นล่ะเนาะ
อืม อืมแปลกเนาะได้ไปบ่ได้เบิ่งข่าวสำคัญพร้อมบ่
บ่เอ้ยโทรทัศน์ก็บ่มี มีแต่โทรทัศน์ซื่อๆหั้งบ่ได้ติดจานจักเที่ย
บ่ได้เบิ่งนำเขา
บ่
เอานะครับเนาะกับนางภาควันนี้ก็ฝันนะครับสำหรับความฝันเพิ่นคือฝันว่าแม่นทัพภาคที่สองถือนายก
ค่ะ
สั่งจับเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้ใส่กุญแจมือ
ค่ะ
ใส่ชุดทหารนะครับหมอก็ว่าให้จับตำรวจจับอาจสิว่าแม่นหยังอาจสิเป็นอายุเราก็ได้เนาะ
ค่ะ
อายุเพิ่นคือ59 60เนาะสำหรับแม่ทัพภาคที่สองตำรวจจับเด้อนะครับ
ค่ะ
ส่วนนาคำผ้านี่อายุเพิ่น49ย่าง50เนาะเป็นหยังคือลงให้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าฝันแรกเพิ่นถือล้านตะปูที่หัว
ค่ะ
เลือดเตรียมโตวเพิ่นก็อาจจะออกอายุเพิ่นก็ได้
ค่ะ
ญาติพี่น้องลืมเลยลงให้4950เด้อนะครับหน้าอายุนาคำผ้าเป็นแนวทางของเพิ่นฝันใหม่ๆร้อนๆฝันมื้อใดนาคำผ้าเนี่ย
ฝันเมื่อก่อนน่ะ
ก่อนเนาะนะครับ
เลยรวยรวยกันเลยว่าบ่มีโอกาสได้ไทย
เอา บ่ได้ทายเทีย
บ่ไทยเที่ย
เอาลงให้ได้มันสิลืมเด้อลืม90เอาเขียน90
หลายใจมากเลย
ต่อแล้ว ลืลืมหยัง
อะ
เขียนหยังต่อ
อะเขียน90นำตัวลืมตัวเออเขียน90เพิ่นนำเนี่ย
ศูนย์หก ศูนย์เก้า
เออลืมกลับนี่เป็นอีกเอากลับไปเพิ่นเด้อพี่น้องลืมเนาะโอ้สู้แล้วกัน90นำเนี่ยเออห้ามมันออกกลับตกกลับนะครับห้ามใดก็น้ำนั่นลืมดีดีนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้โชคให้หมาน้ำหนักกับผ้าเนาะก็ฝันแปลกก็ฝันดีเด้
ค่ะ
ช่วงนี้พอได้ฝันนี่มันทับภาคที่สองก็มักจะไม่โชค เพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมเนาะ
ค่ะ
ซอยเหลือประเทศไทยให้ได้แผ่นดินขึ้นเพิ่นก็เป็นนายทหารที่เก่งกล้าสามารถนะคนอีสานเฮานะครับ เป็นคนรอนะครับรอรอไม่เกี่ว่า
บ่เคยฝันจักเที่ยเนาะบ่บ่เคยเบิ่งเบิ่งข่าวบ่โทรทัศน์จักเที่ย
เอ้ยย้อนย่องเลยละคักละคักไอ้เกีย
ฮะ ยินบ่
คือฝันเห็นดู๋ติ
อันโทรศัพท์โทรศัพท์ก็บ่ได้สนใจเนาะ
เจ้เมียยึดบ่
บ่บ่เล่นเน็ตบ่เล่นหยัง
โทรศัพท์เมียถือ
เมียมีแต่เมียของเขาถือของเขา
เจ้
แม่น
กับลูก
ลูกก็เล่นของแม่อยู่หั่นล่ะยอกกันอยู่หั่นล่ะ
อืม บ่มีลูกน้องลูกสะลูกน้องปอนบอกเลขไปนะ
โอ้ยบ่ได้ถามจักเที่ย
บ่ได้ถามถ้าถามไม่เก๋เนาะไม่ตื่นเนาะ FC ก็ถามมาอีเด้
อ้าวตอนมันบอกไปว่าติ
เออ
เราถามดูหลายก็บ่ดีเด้กับเด็กน้อย
มันเขียนแม่นอยู่ตามดูหลายมันก็
เออแม่นบ่อยากถามอะไรเลยล่ะ
เออ
ภาระมันเคลื่อนเนาะ
เว้าไป เออ มันก็สิเว้า
ฮ้วย
เดี๋ยวค่อยเว้าไป
ไปทั่วทีป
สิว่าตัวเก่าคือว่าตัวเก่าอีกก็สิว่าอีกละ
ทั่ว เออแม่นอยู่อ่าเดี๋ยวค่อยเพิ่นเว้าเนาะจบๆไปก่อนเนาะ
จอบไปก่อนล่ะ
ได้ก็เชิญลงให้เด้อนะครับสำหรับลูกชายนางคำผ้าเนาะ ช่วงนี้ก็คือว่าล่ะนะให้นาหน้าก็ยากจักหน่อยเรื่องเรียนปะทู่
เออ อยากทำหากิน
เรื่องเรียนน้ำมวยน้ำกล้วยเนาะ
อยากนำหากินหาส่งลูกเรียนเนาะ
อืม ส่วนโรงเรียนคนผู้เดียวหางานเป็นงานผู้เดียว
คนเราเนาะ สู้คักอยู่เดะเนาะ
ก็ถือว่าเจียงเติบอยู่เนาะครับเนาะโอ้เดี๋ยวจะเสียน้ำตาเด้อหนาไฟ
สู้คักเด้อคนเรา
เดี๋ยวว่าบทซึ้งแน่เสียน้ำตาไว้เลยเดี๋ยว
ดิ้นรน มื้อเช้าไปถ่ายถูกผู้โศกเขาเด้อ
เดี๋ยวก็ไม่เขียวหน่อยเลี้ยงฟันเนี่ยเราไปมาเลี้ยง
นี่ดัง
เว้าเรื่องฝันซื่อก็ไห้แหม
น้องท้าใจ ให้เลยเล่าก็ได้เล่าก็เนาะเล่าเป็นคนจิตใจ
เลา เลาคือน้ำตาอยู่หมอน่ะ
เราเป็นคนจิตใจอ่อนไหวเนาะ
อืม
คนจิตใจดีเลยสั่นละอืม
เว้าซื่อก็ไห้
แต่คือคนจะคนมือกันเนาะเอาว่าเป็นยังไงกับผ้าคุณมาให้ดอกคุณว่า เราอยากเล่า
ให้ดังถ้าเนี่ยนี่สิไม่ได้อยากอายกล่องซื้อตัว
เจ้โอ้ยอยากใครกล้องซื้อเนาะก็หันขางใส่กล้องเลย
อยากอายเฮ็ดหยัง
อืมเอาไปซื้อสรุปเพิ่นแน่มันฟังเลยเจ้าเว้าสรุปเด้อ
สรุปว่าเพิ่นฝันเห็นแม่ทัพภาคที่สอง ว่า อั่น เขาสิจับเพิ่นติ
นาย นายกสั่งจับ
นายกสั่งจับแม่ทัพภาคที่สองบัดนี้
จับแล้วใส่กุญแจมือมันเด้
อืม ไทบ้านเลยไปห้ามติ
ไปบ้านไหนไปห้ามเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอิหยังผิดอีหยัง
ไปห้ามว่า คือสิจับเพิ่นว่าติ
คือจับเพิ่นเขาก็ล้อมหมดเลยกำลังก้าวขึ้นรถ เขาไว้ขึ้นรถพลิกรถขับปั๊บ
นั่นแล้วเข้าศูนย์ด้วยน่ะ
อืม เก้าศูนย์
ทะเบียนรถมั่นใจปะ
มันเป็นศูนย์บ่เลียงเห็นศูนย์ศูนย์เนี่ยมันจักอิหยัง
ฮะ
จำบ่ จำบ่ได้
มีศูนย์เจ้
ข้างๆก็ค่าล่ะ
เจ้
อืม
อืม
มันก็บ่ได้เบิ่งทะเบียนคักเนาะมันก็
อืม
เขาก็จะตามนายกขึ้นก็ก้าวขึ้นไปอืมกำลังก้าวขึ้นไปแล้วเขาก็
ว่าไงมีศูนย์เหรอไป
ยันแม่นมีอาจมีศูนย์
รถมันรถ รถมันปีนแล้วติ ปีนท้อง
แต่ว่าบ่รู้ว่าศูนย์หยัง
แม่น
เอาศูนย์หกศูนย์เก้าเลยพี่น้องเนาะ
เขาพลิกอืมเขาไม่อยากให้ขึ้นเนาะก้าวขึ้นแล้ว
โอ้
เขาเล่าก้าวขึ้นแล้วห้วยก็พลิกบับเลย
โอ้
ทะเบียนรถเดี๋ยวไม่เห็นนี่เรียนวะ
บ่
ขับไข่ขับค่า
ก็คล้ายกับข้า
ตัวเดียว
เป็นศูนย์หยังแค่นั้นล่ะ
บ่เห็นแหมเนาะ
ศูนย์หยังเนาะ ที่เรียกว่าศูนย์แปดเด้
อะไรมันก็คำก็ค่า
จั่งว่าเพิ่นจำบ่ได้แหม
ไอ้ที่หลายขยันหลายตัวไปนะ
แม่น
จำบ่ได้บ่ต้องเอาดอก
เอาก็เอาในศูนย์ของเพิ่นนี่แหละศูนย์หกศูนย์เก้าอายุเพิ่นนี่แหละ
เออ
อืม
มันจำบ่ได้เนาะ
อืมนี่จะเป็นอายุนางคำภาศูนย์หาอะไรเนาะเอาขอบคุณนางคำภาอะไรฝากเป็นเรียกเนาะ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ